มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังคืนพระจันทร์ที่โอนุมะ ในอกของชินอิจิ ยามาโมโต้ มีอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว ศาสนาต้องผลิบานเป็นวัฒนธรรม เหมือนดินดี ต้องให้ดอกไม้บาน ศรัทธาดีก็ต้องให้สังคมบานเหมือนกัน
ถ้าวัฒนธรรมท้องถิ่นกำลังอ่อนแรง งั้นเราก็สร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมาเองที่นี่แหละ
ประธานครับ พวกเราอยากทำกลุ่มวัฒนธรรมของฮาโกดาเตะเอง
ดีมาก งั้นตั้งชื่อให้เท่ ๆ เลย สหพันธ์วัฒนธรรมยุวชนฮาโกดาเตะ ทำให้คนเมืองนี้ภูมิใจนะ
เพราะท่านคิดง่ายๆ ว่าสมาคมจะรุ่งต้องให้เมืองเขารู้สึกว่ารุ่งด้วย ศาสนาเลยไม่ใช่ของในวัด แต่กลายเป็นของในงานวัฒนธรรม กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่คามาคูระ สวนสมาคมถูกเนรมิตเป็นงานเทศกาล มีเวทีชั่วคราว มีโอเด้ง มีซูชิ มีโซบะ คนท้องถิ่นก็มา สมาชิกก็มา ทุกคนใส่ยูกาตะ นี่ไม่ใช่งานปิดแต่เป็นงานเปิดให้ชุมชนเห็นว่าโซคาเท่ากับเพื่อนบ้าน
ปีหน้า ชวนคนในพื้นที่มาให้เยอะกว่านี้นะครับ สมาคมที่ดีต้องทำให้เมืองรักเรา ไม่ใช่แค่เรารักกันเอง
กลุ่มยุวชนคามาคูระได้ยินว่าท่านป่วย เขาเลยคิดว่า
ถ้างั้นเรารำให้ท่านดูเลย ถึงไม่โปร แต่ตั้งใจนะ
พวกเขาซ้อมสองเดือนเต็ม ทั้งที่ไม่ใช่นักรำ วันงาน รำ เอนเนน นะไม อย่างงาม อ่อนช้อย แต่ใจคือ ขอให้อาจารย์อยู่กับพวกเรานานๆ
ผมรับรู้ได้เลยครับว่าทุกคนอยากให้ผมแข็งแรง ผมก็จะสู้แล้วสู้เล่าให้เห็นจริงเลยว่าแข็งแรงครับ
ตอนนั้นสื่อบางเจ้ากับนักการเมืองบางคน ก็โจมตีสมาคมสมาชิกหนุ่มสาวเลย เจ็บใจว่า
พวกนั้นเคยทำอะไรเพื่อประชาชนบ้าง อาจารย์ต่างหากที่ลงพื้นที่ทุกปี
ชินอิจิเลยสอนว่า ยิ่งเขาไม่รู้เรา เรายิ่งต้องเปิดบ้าน เปิดงาน เปิดใจ ให้เขาเห็นตัวจริงของเรา เลยเกิดทั้งคามาคูระเฟสและมิซากิคานิวัน วัฒนธรรมคือเกราะมนุษย์นะจ๊ะ และท่านก็เล่าเรื่องที่วัยรุ่นชอบมาก เรื่องโยชิซึเนะทลาลงหน้าผาฮิโยโดริโงเอะ ที่คนอื่นบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่โยชิซึเนะบอก กวางยังลงได้ ทำไมคนจะลงไม่ได้
ยุวชนก็เหมือนกันครับ ถ้าสังคมบอกว่าทำงานศาสนาให้ชุมชนรักเป็นไปไม่ได้ งั้นเราก็เป็นคนลงผาให้ดูเลย เปิดงานวัฒนธรรมให้สุด แล้วให้เขาเห็นว่านี่คือศาสนาที่รักประชาชน
ครับ
คะ
จากรูปพระจันทร์ที่โอนุมะ กลายเป็นการตั้งสหพันธ์วัฒนธรรม กลายเป็นงานเทศกาลคามาคูระ กลายเป็นมิซากิคานิวาล ทั้งหมดนี้เพื่อให้ ศาสนา ออกดอกเป็นวัฒนธรรม และเพื่อบอกวัยรุ่นยุคนั้น ว่าเวลาเจอผาสูงอย่าถอย ให้กระโดดลงด้วยความยุติธรรม